โฟกัส จีระกุล ประกาศชัด ขอเลือกข้างประชาธิปไตย จากเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ากระชับพื้นที่และสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร ที่บริเวณแยกปทุมวัน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา โดยครั้งนี้ศิลปินดาราออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมาย โดยล่าสุด โฟกัส จีระกุล ดาราชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ขอประณามการกระทำของตำรวจในวันนี้ ที่ทำกับประชาชนมือเปล่า การที่พวกเราคิดต่าง ไม่ได้แปลว่าพวกเราเป็นคนเลว พวกเราก็รักชาติ ไม่ได้แตกต่างไปจากพวกคุณ อยากรู้ว่าพวกคุณให้ค่าความเป็นคนของพวกเราแค่ไหนกัน หน้าที่ของพวกคุณคือรับใช้ประชาชนไม่ใช่หรือ หรือว่าพวกคุณรับใช้ใครกันแน่ วันนี้กัสขอเลือกข้างแล้วค่ะ ขอเลือกข้างประชาธิปไตย ใครไม่พอใจเชิญ unfollow ได้เลย แต่ถ้าใครใจกว้างพอ ก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ฟอรอถ้าไม่มีใครจ้างงานเราช่วยสนับสนุนเราด้วยนะคะ โฟกัส จีระกุล ประกาศกร้าวใครด่าหยาบจ่อฟ้องเอาเงินมาผ่อนบ้าน Energy ยังคงไม่มีตกสำหรับนักแสดงสาวอย่างโฟกัส จีระกุล ที่หลังจากออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง และถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่น ล่าสุดประกาศกร้าวว่าใครด่าหยาบจ่อฟ้องเอาเงินมาผ่อนบ้าน โดยโฟกัสโพสต์เฟซบุ๊กว่า ถ้าคิดการเห็นต่างของน้องเป็นเรื่องผิด แล้วจะด่าหยาบๆคายๆ แบบไม่มีความรู้ ไม่ต้องมาด่าให้เสียแรงหรอก บางคนก็แช่งว่าขอให้ไม่มีงาน บางคนก็ไล่ให้ไปอยู่ประเทศอื่น แต่หนูรักประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าฟ้องกลับเนี่ย เตรียมเงินไว้เลยนะคะ จะฟ้องเอาเงินมาผ่อนบ้าน ขอบคุณที่สนับสนุนการผ่อนบ้านของหนูนะคะ